สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสูตรฮานอย ให้เพื่อนๆพี่ๆ ทุกๆท่านนะคะ สูตรก็จะมีอยู่ว่า100บวก กับ4นะคะ100บวกกับ4แอดก็จะเริ่มของวันที่27กันยาเนาะ ผลของวันที่27กันยาก็จะ0 1 1 2 9มารอบต่อไปค่ะรอบต่อไปของวันที่28เนาะอันนี้คือ ผลย้อนหลังนะคะ ก็จะได้4 5นะคะแล้วก็4 5ไปรูดนะคะ4 5ไปรูด ผลของวันที่28ก็จะออกอยู่ที่2 3 4 8 4ค่ะ เข้าไม่เอ่ยก็เข้านะคะ เข้า4เด้งนะคะ4เด้ง ก็คือ4เนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะเด้งนะคะ แอดต้องขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะคะ รอบต่อไปก็เอา2ไปบวกกับ4ก็จะได้6 7รอบวันที่29 29 29ออก4 7 7 4 7 7 2 8ก็เข้า7นะคะเข้า7เข้าเบิ้ล7เนาะ รอบต่อไป4บวกกับ4นะคะ ก็จะได้8บวกเพิ่มอีก1ก็คือ9นะคะ รอบวันที่30 30ออก8 8 1 1รอบนี้ ไปหลักร้อยนะคะ8 1 1 0 5 แต่ของ8เนาะถ้าใครวิ่งก็จะได้วิ่งนะคะแต่อาจจะถือว่าเป็นหลุดไปเนาะ ถือว่าเป็นหลุดไปนะคะ8บวกกับ4 8บวกกับ4ได้2นะคะ บวกเพิ่มอีก1เป็น3 1ตุลาออก1ตุลาออก2 2 0 4 6เข้า2นะคะเข้า2เนาะ มา รอบของวันที่2ตุลาก็เอา2ไปบวกกับ4ก็จะได้6บวกเพิ่มอีก1เป็น7นะคะ ของวันที่2ตุลาออกอะไรเอ่ย3อุ้ยขออภัย3 7 7 8 8ก็ เข้า7นะคะเข้า7เนาะ เข้า7นะคะ มารอบ ที่3วันที่3ตุลา เอา3ไปบวกกับ4นะคะ ก็จะได้7บวกเพิ่ม อีก1เป็น8นะคะ7 8มันออก6ที่3ตุลาออก6 8 1 0 4เข้าไหมคะเข้า8นะคะเข้า8รอบต่อไปก็จะเป็น0บวกเพิ่มอีก1นะคะ เห็นกันไหมเอ่ย0บวกเพิ่มอีก1นะคะ รอบวันที่4ตุลา โอ้ย ก็คือวันนี้นะคะ ก็คือเอา0กับ1นะคะไปรูด เนาะ0กับ1ไปรูดนะคะ เดี๋ยวเรารอติดตามผลตอนเย็นกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยเนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ